สองดอกงามๆ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าล่ะครับ กลางป่ากลางดงอีกคือเก่าล่ะ โคกเห็ดล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิหมานหยังก็มาเบิ่งนำกันครับ เห็ดก็ห่างๆแล้วล่ะมื้อนี้ก็ได้ หนีจากโควิดก็มาอยู่โคกอยู่เขานี่แหละครับ อยู่บ้านก็บ่ค่อยสบายใจ มาเขาไคแน่ ได้เลาะโคกเห็ดก็สบายใจขึ้นครับ สู้ๆเด้อครับพี่น้องทุกคนก็ได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนล่ะครับ ให้ปลอดภัยจากโควิด-19 ล่ะครับ มารอบนี้รุนแรงเหลือเกิน จั่งใดก็ดูแลรักษาสุขภาพทุกๆท่านเด้อครับ ไปครับ ลุยป่าเห็ดนำกันบัดเนี่ย พุ้นละ หาเบิ่งมื้อนี้ จักสิหมานเห็ดหยังดอก ยังบ่ฮู้อยู่ ไปครับ ดอกแรกแหกหมานมาพ้อเห็ดระโงกแล้วครับ เห็ดระโงกจั่งใดมาจ่อยแท้ อ๋อ นี่อีกดอกหนึ่ง ชุดแรกได้เห็ดระโงกสองดอกน้อยๆครับ พ้อเห็ดระโงก มันๆเห็ดระโงกเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้ เอาพ้อเห็ดกอ เห็ดก่อ เห็ดก่อนี่ก็สิอยากออกสีหึนๆแหน่จักหน่อยครับ แต่ก็กินได้ครับ จั่งใดก็ต้องเอาไปก่อนล่ะครับ เห็ดมื้อนี้ จักสิมีบ่มีจั่งใด อันใดพอได้ก็เอาไปก่อนล่ะครับ ผู้ลางคนก็มักรสชาติเด้อครับ ออกหึนๆจักหน่อย แซ่บอยู่ครับ พ้อเห็ดหน้าเขียวแล้วครับ หรือเห็ดหน้ามุมล่ะครับ <laughs> เห็ดหน้ามุมหน้าเมา มีอีกสองดอกงามๆครับ เห็ดนี่กินคือเห็ดนาแลล่ะครับ แซ่บคือกัน ตระกูลเดียวกับเห็ดนาแล แต่ว่าเห็ดนี่มันจะออกหน้าเขียวๆจักหน่อย หน้ามุมๆ เพิ่นเลยเอิ้นเห็ดหน้ามุมล่ะครับ เอาได้บ่น้อนี่ โอ้ เน่าแล้วครับ โอ้ มันสิมีดอกได้บ่ โอ้ ดอกนี้ได้อยู่ครับ ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ก็ได้ โอ้ งามอยู่ครับ งามอยู่ ว่ามันสิบ่ได้ นี่ งามอยู่ ขาอยากเน่าแหน่จักหน่อย แต่ก็ถือว่าได้การอยู่ครับ ได้การอยู่ เห็ดตะไคร้ตัวนี้ครับ เห็ดตะไคร้หน้าเขียว เห็ดถ่าน มีดอกเดียว ตะไคร้อีกแล้วครับ เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดหน้าขาวครับ ดอกงามๆ เลย มาพ้อเห็ดหน้าขาวแล้วครับบัดนี้ เป็นเดิ่นข้างคลองเลิกที่เฮาเคยมาเอาล่ะครับ หม่องต้นไม้ใหญ่ หม่องนี้ครับ ที่ว่าเห็ดดอกใหญ่ๆ หม่องนี้เฮาเคยมาเอาตลอดนะครับ ถ้าเฮามาเส้นคลองเลิกเนี่ย มันจะออกดี ออกเห็ดดอกใหญ่ๆ นี่ก็มีพอได้เก็บอยู่ครับ มื่นล้ม เหยียบมันปากคาบขี้หินตัวนี้ <laughs> โอ้ ดอกนี่ครับ ดอกนี้ก็งามอยู่ หมดแล้วครับ บ่มีแล้ว หมดแล้วครับ ส่ำนี้ล่ะ มาพ้อระโงกครับ เบิ่งระโงกสองดอกเนี่ย นี่ดอกหนึ่ง ปีกายนี่ก็พ้อครับ ระโงกขาดสารเนี่ย ปีนี้ก็มาพ้ออีกคือเก่าแล้วครับ ระโงกขาดสาร เอาไปโลดละครับ ดอกน้อยสั่ง เห็ดถ่านน้อยครับ เห็ดถ่านน้อย ดอกงามอยู่เด้อล่ะ มีสามดอก เน่า เห็ดอีหยังขาวๆ เห็ดหน้าขาวตัวนี้ครับ ต้องเคลียร์เบิ่งดีๆ นำนะครับ กะต่าตั้งแล้วมั้ง ย่างไปย่างมา พ้อไข่เห็ดระโงกเสยครับ โอ้ นี่ครับ ไข่เห็ดระโงกแน่นอนเนี่ย ระโงกขาว ครับ ระโงกขาว เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่หนอ โอ้ เห็ดระโงกตัวน่ะ โอ้ ย่างไปย่างมาพ้อเห็ดระโงกอีหลีครับ สองดอกงามๆ เห็ดก่อหลงดอกหนึ่ง ดอกเดียว พ้อเห็ดก่อเทื่อละดอก โอ้ ห่างคักครับมื้อนี้ เห็ดห่างอยู่ดอก โอ้ เมื่อยครับพี่น้อง เอาละครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วล่ะครับ ก็มาเบิ่งผลงานของเฮาเลยครับมื้อนี้ เนี่ยครับ ผลงานของเฮาก็เนี่ย ตามที่เห็นนี่แหละครับ สิเป็นเห็ดก่อครับ เห็ดก่อ เห็ดก่อดอกงามๆ แล้วก็สิมีเห็ดนาแลครับ เห็ดนาแล แล้วก็สิมีเห็ดหน้าขาวนำครับ นี่ละ เห็ดก่อ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าขาวครับ แล้วเฮาก็ได้ไข่เห็ดระโงกมาอีกนะครับเนี่ย ผมก็ย่างไปจั่งใดบุ ย่างไปตำเอาพอดีครับเนี่ย ไข่เห็ดระโงกครับ งามๆเลย แล้วก็ได้มาอีกสองจูมอีกเนี่ยครับ ได้มาอีกสองจูมงามๆเลยครับเนี่ย จ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เห็ดระโงก ปกติก็คิดว่าสิหมดแล้วล่ะ ก็ยังมีหลงเหลือมาอีกอยู่ครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาก็ส่ำนี้ล่ะครับ สรุปแล้วก็คือเห็ดรวมล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ ก็เห็ดรวมอีกคือเก่าล่ะ มื้อนี้หายากครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วล่ะครับ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะ เพราะดินก็เริ่มแห้งหลายแล้ว เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องเฮาดูแลรักษาสุขภาพ รักษาตัวเอง อยู่บ้านก็หมั่นล้างมือ ออกนอกบ้านก็ใส่แมส เว้นระยะห่าง ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องออกนอกบ้านหรอกครับ กักตัวอยู่กับบ้านนั่นล่ะ สำหรับตัวลูกจ้างอิสระเองก็นั่นล่ะครับ ออกนอกบ้านก็คือมาโคกเห็ดอย่างเดียวล่ะครับ แต่ปานนั้นก็ยังเสียวอยู่คือกันเด้ครับ ผมก็ได้ เพราะว่าข้างบ้านผมก็มีคือกันล่ะครับ โรคโควิดนี่ก็ได้ แต่อำเภอภักดีชุมพลนี่ก็ถือว่าตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับ ก็ถือว่าหนักเอาการอยู่ล่ะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เป็นนะครับ สำหรับคนที่บ่เป็นก็ระมัดระวังตัวเอง รักษาตัวเองให้ดีๆล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครองครับผม สวัสดีครับ